เคล็ดลับที่ทำอย่างไรให้สามีขอแต่งงานนั่นเองค่ะ ก็เป็นเทคนิคนะคะที่หลาย ๆ คนถามมานะคะ ส่วนตัวแมวเองเนี่ยแมวคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลิกรักกันขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย มันก็คือความรักที่มันจบลงแล้วนะคะ แมวก็เลยออกอุบายนะคะ เป็นกลอุบายนะคะ อันนี้คือสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ กับหลาย ๆ คนนะแมวไม่แน่ใจนะว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดนะคะ วันนี้แมวกับอาดี้นะคะ พามาเที่ยวที่เมือง What is the name here?
Neuchâtel.
Neuchâtel นะคะ เป็นเมืองที่น่ารักอีกเมืองหนึ่งนะคะ เรามาหลายรอบแล้วนะคะ เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่พูด 2 ภาษานะคะ แต่หลักๆ แล้วเนี่ยเขาพูดภาษาฝรั่งเศสกันนะคะ ภาษาฝรั่งเศสเรียกเมืองนี้ว่า Neuchâtel and English is
Newcastle.
Newcastle and German is
Neuenburg.
Neuenburg นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยู่ฝั่งเยอรมันนะคะ หรือว่าอยู่ที่รับชมจากประเทศเยอรมนีนะคะ ก็อาจจะเคยได้ยินชื่อเมืองนี้ว่า Neuenburg นะคะ เพราะว่าเป็นภาษาเยอรมันนั่นเองนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ไปใน Google นะคะ ก็จะขึ้นว่า Newcastle นะคะ แปลว่าปราสาทใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็จะเรียกว่า Neuchâtel นะคะ มาแล้วนะคะ เมืองนี้นะคะ เคยมีผู้ติดตามแมวนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็บอกว่าพี่แมวคะ น้องแมวคะทำไมไม่มาเที่ยวเมืองนี้บ้าง เมืองนี้สวยนะ เมืองนี้สวยจริงๆค่ะ โดยเฉพาะฤดูใบไม้ผลิแบบนี้นี่เองนะคะ It's beautiful here. What do you think คะ
ใช่ครับ สวยมากครับ
ใช่ It's a lot of tulips here. สวยมาก แล้วก็แบบดอกทิวลิปปกติเราจะเคยจะเห็นแบบตูมๆใช่ไหมคะ แต่รอบนี้มันจะบานแล้วนะคะ ก็ยังสวยงาม สวยสดงดงาม ตอนนี้แมวนั่งอยู่ที่จาแดงนะคะ กลางเมือง เป็นสวนกลางเมืองของเมืองเนชาเตลนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่จะเอามานำเสนอกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวของ เคล็ดลับที่ทำอย่างไรให้สามีขอแต่งงานนั่นเองค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเล่าว่าไม้ตายนะคะลีลานะคะ แล้วก็ <laughs> เขาเรียกว่าไงอะแบบว่าขั้นตอนนะหรือว่าเทคนิคของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่สำหรับแมวนะคะที่ทำให้อาดี้เนี่ยเขาขอแมวแต่งงานไวขึ้นนะคะ วันนี้แมวจะมาแชร์ แล้วก็จะมาเล่า <laughs> ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะว่าเราเนี่ยมีเทคนิคอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะ ให้ผู้ชายเนี่ยรีบๆขอเราแต่งงานสักทีเพราะบางทีคบกันนานแล้วหรือว่าแบบยังไงมันยังไม่มีความชัดเจนอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้แมวไม่รู้นะคะว่ามันจะเอาไปปฏิบัติใช้กับหลายๆคนได้ไหมนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแมวนะ มันใช้แล้วมันได้ผล แมวมีเทคนิคนะคะ มีขั้นตอนนะคะ หลอกล่อสามีอย่างไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเมาส์มอยกันทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยอดีเขารู้นะว่าอันนั้นนะคือเทคนิคเพราะหลังจากแต่งงานกันมาแล้ว มาอยู่กินกันแล้วแมวก็เล่าให้เขาฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือฉันมีเทคนิคนิดนึงนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าขอบคุณมากนะที่คุณใช้เทคนิคนี้เพราะว่าบางทีผมก็สับสนเหมือนกันว่าผมจะแต่งงานกับคุณ เร็วไปหรือว่าช้าไปอะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณเทคนิคนี้เพราะว่าใช้แล้วมันได้ผลเราแต่งงานขึ้นมาแล้วเรามีความสุขแทนที่เราจะต้องรอความสุขแต่ปรากฏว่าเทคนิคของแมวเนี่ยมันทำให้ความสุขของเราสองคนเนี่ยความสุขของชีวิตคู่เนี่ย happy ไวขึ้นนั่นเองค่ะอาดี้คะ Are you happy every day right now?
ครับ ใช่ครับมีความ สุขมากๆครับ
Happy with your wife ไหมคะ
ทุกวันครับ
ทุกวันไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ครับมีความสุขมากๆครับ
หลายๆคนนะคะ ก็บอกว่าอาดี้เนี่ยพูดภาษาไทยเก่ง แมวก็พยายามที่จะให้เขาเนี่ยเรียนรู้ภาษาไทยแล้วก็พูดภาษาไทยมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ทุกๆท่านนะคะ จะได้ รับชมนะคะ แล้วก็จะได้เอ็นดูเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นชาวต่างชาติเนาะแต่ว่าในเมื่อเรามาทำช่อง YouTube นะคะ พาเที่ยวพากินในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ต้องให้คนสวิสเนี่ยรู้จักภาษาเราสักนิดหน่อยนะคะ เผื่อว่าทักทาย Everybody said you speak very good Thai. Would you like to say something with them?
<laughs> ภาษาไทยนิดหน่อยครับ
ภาษาไทยนิดหน่อยไหมคะ <laughs> แต่เดี๋ยวแมวจะสอนเขามากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวแมวเองเนี่ยก็จะเรียนภาษาของเขามากขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะป่ะไปเดินเล่นกันในเมืองนอยเยนบวก ไปเดินเล่นกันในเมืองนิวคาสเทิลหรือว่าเราไปเดินเล่นกันในเมืองนี้เลยนูชาเตล Let's we go
ใช่ครับ Let's go ครับ
traveling in Neuchâtel one day trip ค่ะไป
ใช่ครับ <laughs> มาดาม
No, how about me?
Oh,
How about me?
not my wife. Oh,
<laughs> Come to จุ๊บจุ๊บ your wife.
ไปครับ จุ๊บจุ๊บ
ใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวเมืองนูชาเตลนะคะ อย่าลืมนะคะที่นี่นะคะเขามีบริการสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวนะคะเป็น tourist นะคะ เราอยากจะไปให้ทั่วเมืองนูชาเตลภายใน 1 วันเนี่ยเราสามารถใช้บริการรถรางได้นะคะ และข้างหลังนี่ก็คือโบสถ์ประจำเมืองของรัฐนูชาเตลนั่นเองค่ะ มาค่ะเรามาเมาส์มอยกันนะคะ มาเข้าเรื่องเข้าราวกันนะคะ ก็ในเรื่องของที่แมวจะพูดในวันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะที่หลายๆคนถามมานะคะ ส่วนตัวแมวเองเนี่ยแมวคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะว่าชายหญิงหรือว่าหลายๆคู่ที่คบกันเนี่ยบางคู่เนี่ยเขาก็จะคิดถึงเรื่องอนาคต บางคู่เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องอนาคตนะคะ ส่วนตัวแมวเนี่ยประสบการณ์ที่แมวเคยคบกับคนไทยนะคะ เคยคบกับชาวต่างชาตินะคะ แมวเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะคะใน EP Love Story นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ว่าแมวเนี่ยเคยมีประสบการณ์อย่างไรมาบ้างนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคือเมื่อมีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านความรักนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคู่เนี่ยมาหลายครั้งเนี่ยเราก็เลยมาตกผลึกว่าถ้าเกิดเราจะมีความรักครั้งต่อไปนะคะ เราจะมี แฟนครั้งต่อไปเนี่ยเราจะต้องคิดถึงอนาคตนะคะ ทั้งอนาคตของเขา นะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วก็อนาคตของเรานะคะ คือถ้าเกิดว่าใครนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตเราแล้วจะนำพาเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น รวมทั้งตัวเราเองก็จะเป็นคนที่ support นะคะเขาด้วย ก็คือว่าความรักอะมันต้อง support ซึ่งกันและกันถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยแมวก็เลยตั้งกำแพงขึ้นมาว่าโอเค ถ้าเกิดว่าฉันจะคบกับใครจากนี้ไปเนี่ยคนนั้นต้องเป็นคนที่อยากจะแต่งงานกับฉัน แล้วก็กล้าที่จะจูงมือฉันออกที่สาธารณะได้ แล้วก็กล้าที่จะใช้ชีวิตแล้วก็เผชิญปัญหาในชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ ซึ่งแมวก็ตัดสินใจนะคะว่าอยากจะแต่งงานกับเขา อันนี้คือ ครั้งแรกสุดเลยในความคิดของแมวนะคะ ก่อนที่จะคบกับอาดี้นะคะ อาดี้
<chuckles>
แมวก็ขอเล่าแบบรวบรัดตัดตอนเลยนะคะ ก็คือว่าแมวกับอาดี้เนี่ย เจอกันที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็คบกันได้ประมาณ คือไปมาหาสู่กันอ่ะก็ประมาณ 7-8 เดือนนะคะ เกินครึ่งปีอยู่นะคะ แต่เราคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ คือเราเคยรู้จักกันมาแบบเป็นเพื่อนมาก่อนนะคะ แล้วทีนี้คือในระหว่างที่เราคุยกันว่าเราคบกันเราเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย แมวก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วใจเราอ่ะ เราคิดว่าคือเราอยากจะหยุดที่ผู้ชายคนนี้ละ เราอยากจะสร้างครอบครัวละ เราอยากจะมีอนาคตที่สดใส แล้วแมวคิดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเติมเต็มความฝันของเราได้อะไรเงี้ย แล้วเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะเป็น กำลังใจนะคะ แล้วก็ไปเติมเต็มความฝันความรักของเขาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยแมวก็เลยมานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงดีนะตอนนั้นนะคะ แมวต้องย้อนให้ฟังว่าแมวเนี่ยทำงานอยู่ที่คลินิกคลินิกหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำงานเป็นผู้จัดการทั่วไปอยู่บริษัทญี่ปุ่นนะคะ อีกบริษัทหนึ่งด้วยนะคะ ที่สุขุมวิทที่กรุงเทพนะคะ ดังนั้นทำงาน2ที่เนี่ยรายได้แมวก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เกือบ 200,000 นะคะ บางเดือนก็ 200,000 กว่าอะไรเงี้ย ณ ตอนนั้นเนี่ยคือมันก็เป็นเรื่องที่ต้องท้าทายชีวิตเราเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ เนี่ยเราจะทิ้งทุกอย่างตรงนี้ไปหรออะไรเงี้ย เพราะว่าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะคะ ล่ามญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นที่ต้องการนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมีโควิดเข้ามา ก่อนที่จะอุตสาหกรรมโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย คือคนญี่ปุ่นเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยเยอะใช่ไหมคะ ก็เลยแบบมีความต้องการล่ามญี่ปุ่นเยอะอะไรเงี้ย ดังนั้นแมวก็เลยมองว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างนึงคือผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายสวิส แล้วถ้าเรามาเนี่ยเราจะ ตอบตัวเองได้ไหมว่าเราจะหาเงินได้เท่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็ท้าทายนะคะ เดี๋ยวแมวจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ แล้วก็จะมาเล่าแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง ทำอย่างไรนะคะ ถึงกล้า ก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองนะคะ ไปอยู่ต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวแมวจะเล่าให้ทุกๆคนฟังด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาที่เรื่อง เทคนิคนะคะ ตอนที่เราเป็นแฟนกันเนี่ย แมวก็เริ่มชัวร์ละว่าเราไปอยู่กับผู้ชายคนนี้ได้แน่นอน อุ๊ย
อืม
เครื่องบินน่ะ เครื่องบินมา คุณลุงนี่นะคะ เป็นภาพวาดนะคะ แต่ว่าเหมือนคนจริงๆเลย เราก็มาต่อกันนะคะ ทีเนี้ยพอแมวคิดว่าแบบโอเค แมวตัดสินใจแล้วว่าจะไปกับผู้ชายคนนี้ แล้วเราก็เริ่มคุยกันบ่อยขึ้นนะคะ เรื่องของการใช้ชีวิตร่วมนะคะ เขาก็ยังไม่ได้คุยเรื่องแต่งงาน แต่ว่าที่แมวกล้าตัดสินใจที่จะพูดเรื่องแต่งงาน แล้วก็เหมือนบีบเขานิดนึงอ่ะ เพราะว่า เขาเองก็บอกว่าเขาคบกับเราเนี่ยเขาไม่ได้คบเล่นๆเขาอยากจะมีครอบครัวกับเรานะคะอันนี้คือสิ่งที่อาดี้เขาพูดตั้งแต่ตอนแรกเนาะที่เริ่มคบกันอะไรเงี้ยแมวก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเอ๊ะเขาคบเราเขาก็อยากแต่งงานกับเราแหละแต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วก็เราเองเนี่ยก็อยากจะแต่งงานกับเขาแล้วก็อยากจะย้ายประเทศไปเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเราก็จะอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะแมวก็เลยคิดขึ้นมาเองนะคะคิดขึ้นมาเองไม่ได้ปรึกษาใครนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะอาจจะมีเสียงแบบคนเดินไปเดินมาเมาท์มอยกันเนาะเพราะว่าที่นี่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแมวก็ เลยคุยกับอาดี้ค่ะว่าเอ๊ะเธอคือ ฉันถามเธอจริงๆนะคือ เธอรักฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตอบว่าเขารักเรา แมวก็เลยตอบว่าฉันก็รักเธอนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไม ความรักของเรามันจะต้องมีอุปสรรคมันจะต้องมีการรอคอยซึ่ง ถ้าเกิดเรารักกันน่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้คำว่ารอเนี่ยมาเป็นตัว ถ่วงความรักของเราถูกไหมคะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ คิดได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องให้คำว่ารอ มาหยุดยั้งหรือว่ามาทำให้ความรักของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันช้าลงณตอนนั้นนะแมวคุยกับเขาแทบทุกวันเลยนะคะแมวบอกเขาว่าถ้าเกิดว่าเรา รอให้มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว เวลาไหนคือเวลาที่เหมาะสมถ้าเกิดว่าเราคบกันมาแล้ว1ปี5ปี10ปีหรือแม้จะกระทั่ง 20-30 ปีข้างหน้าถ้าเกิดว่าคนมันจะเลิกกันเราก็คือเลิกกันอยู่ดี เขาก็เริ่มฉุกคิดว่าที่แมวพูดมันก็เป็นความจริงแต่แม้ว่าแมวก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงถูกไหมคะเคยเห็นไหมคะเพื่อนๆ พ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนน่ะที่แบบว่าฉันแบบรักกันฉันรักกันแต่สุดท้ายแล้วคือมาเลิกกันตอนแก่หรือว่าฉันรักกันมากเลยแต่สุดท้ายก็คือทะเลาะกันแต่ก็ไม่เลิกกันอย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะแมวก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักเนาะมันไม่ได้ตายตัวแล้วก็การที่เราจะใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นตัวที่จะบ่งบอกเราได้ว่า เราพร้อมเมื่อไหร่นะคะส่วนตัวแมวก็เลยบอกเขาไปเลยตรงๆว่า ดังนั้นคือมันก็ไม่มีอุปสรรคอะไรแล้วที่จะมาขวางกั้นเราเพราะว่าถ้าเกิดเธอรักฉันฉันรักเธอนั่นก็หมายความว่าเราพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันแล้วและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแมวก็บอกเขาด้วยนะคะว่าหน้าที่การงานเราทั้งสองคนเนี่ยก็คือเราก็ stable แล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นผู้ใหญ่พอแล้วอะไรเงี้ยก็ทำไมจะไม่มาใช้ชีวิตร่วมด้วยกันล่ะถ้าเกิดว่าเรามีความสุขกับการอยู่ร่วมกันการแต่งงานครั้งนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขด้วยกันเร็วขึ้นและมาอยู่ด้วยกันเร็วขึ้นนะคะณตอนนั้นเนี่ยเขาก็รับฟังนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ขอเราแต่งงานนะณตอนนั้นน่ะทีนี้เรื่องราวของการบีบรัดมันก็เกิดขึ้นค่ะคือแมว จะต้องต่อสัญญากับที่ทำงานนะคะจริงๆแล้วเนี่ย คุณหมอเจ้าของคลินิกเนี่ยท่านก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะคือเพียงแค่เราบอกว่าหนูยังอยากทำงานอยู่ค่ะแล้วก็เซ็นสัญญานะคะแล้วเราก็ทำงานต่อนะคะแต่ณตอนนั้นเนี่ยคือแมวก็ฉุกคิดมาว่าเอ๊ะเราต้องมีแบบเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแมวก็เลย ออกอุบายนะคะเป็นกลอุบายนะคะอันนี้คือสามารถเอาไปใช้ได้นะคะกับหลายๆคนนะแมวไม่แน่ใจนะว่า ใครที่จะสามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะคะแต่แมวใช้เทคนิคนี้นะคะแมวก็บอกกับ อาดี้ว่าเนี่ยฉันจะต้องเซ็นสัญญา5ปี เธอคิดว่าเธอจะแต่งงานกับฉันภายใน5ปีนี้ไหมถ้าเกิดภายใน5ปีนี้เธอไม่อยากจะแต่งงานกับฉัน ฉันก็จะเซ็นสัญญานี้และถ้าเกิดว่าฉันต้องออกจากงานนี้หรือว่าฉันต้องยกเลิกสัญญานี้เนี่ยฉันจะต้องจ่ายให้กับคลินิกนะคะที่เสียหายนะคะแล้วก็บริษัทที่ฉันต้องลาออกเป็นบริษัทญี่ปุ่นนั่นน่ะ ที่ละ1ล้านเท่ากับว่าฉันต้องจ่าย2ล้านอันนี้มาพูดตามตรงนะว่าแม้ว่าโกหกคือ ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีไหมนะคะแต่ว่ามันก็ได้ผลนะทีเนี้ยคือเขาก็เป็นคนที่เป๊ะเนาะเพราะว่าอาดี้เขาเป็นทนายความนะคะเขาก็จะแบบมองว่าการละเมิดสัญญาหรือการละเมิดสิทธิ์เนี่ยมันไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่เราก็ต้องดูคู่ชีวิตเราด้วยนะคะว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะส่วนตัวแมวอะแมวมองแล้วว่าแบบอาดี้เขาเป็นคนเป๊ะเหลือเกินนะเรื่องเอกสารเรื่องอะไรเพราะว่าเขาเชิญเรามาเที่ยวที่สวิสเนี่ยหลายครั้งนะคะเราก็เลยคิดว่างั้นก็ใช้ไม้ตายนี้แหละแมวก็เลยบอกเขาไปเขาก็เลยบอกว่าอุ๊ยเธอเหรอแล้ว สัญญาที่เธอทำงานอยู่เนี่ยมันจะหมดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแมวก็บอกว่าหมดกลางปีนะตอนนั้นแมวจำได้ว่าแมวบินขึ้นมาสวิสนะมาแต่งงานอ่ะเดือนกรกฎานะคะแต่ว่าแมวคุยกับเขาเนี่ยหลังจากที่แมวมาเยี่ยมเขารอบที่2รอบที่3เดือนเมษานะคะเดือนเมษาเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือน มิถุนาเนี่ยแมวพูดกับเขาทุกวันทุกวันทุกวันเลยพูดเรื่องเนี้ยพูดเรื่องความรักพูดเราอยู่ด้วยกันเราแบบต้องไซโคเขานิดนึงนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลนะคะเราต้องจับทางผู้ชายของเราให้ถูกด้วยนะคะหรือว่าใครที่มีแฟนเป็นผู้หญิงอยากให้ผู้หญิงขอแต่งงานนะคะก็เราก็ต้องจับทางเขานะคะว่าเนี่ย เขาเนี่ยมีบุคลิกยังไงนะคะมีความคิดยังไงนะคะเราถึงจะต้องไปแบบพุชเขานิดนึงเราถึงจะต้องไปแบบจิตวิทยากับเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนตัวแมวเนี่ยเทคนิคนี้มันก็ได้ผลเพราะว่าสามีแมวเนี่ยเขาเป็นคนกลัวเรื่องเอกสารมากนะคะดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า ฉันคิดว่า5ปีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันรอเธอนานไปฉันคิดว่าฉันอยากจะแต่งงานกับเธอ ในเร็วๆนี้แหละแต่ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แมวก็เลยยื่นข้อเสนอไปเลยค่ะงั้นเอาอย่างนี้ไหม ถ้าสมมติว่าเธอไหนๆเธอก็อยากจะแต่งงานกับฉันแล้วเนี่ยฉันบอกเลยนะว่าเรา ก็ดำเนินเรื่องเลยดีไหมเพราะว่ากว่าเราจะดำเนินเรื่องเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอะแมวเนี่ยอยากจะบอกว่าแมวก็มีเทคนิคอีกนะคะ การขอวีซ่าแต่งงานของแมวขึ้นมาสวิสเนี่ยเชื่อไหมคะว่าแมวไปขอวีซ่ากับสถานทูตนะคะสวิตเซอร์แลนด์ที่เมืองไทยนะคะที่ถนนวิทยุนะแล้ววีซ่าแต่งงานแมวออกภายใน3วัน ภายใน 3 วันจริงๆค่ะนี้ไม่ได้โม้ค่ะ เดี๋ยวแมวจะมาเล่าคลิปหน้านะคะ ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ใครอยากจะขอวีซ่าแต่งงานวีซ่าสมรสมาสวิสหรือว่ามายุโรปนะคะ เดี๋ยวแมวจะมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะแมวเนี่ยเตรียมตัวทุกขั้นตอนเลยค่ะกลับมานะคะ ทีนี้แมวก็มาคุยกับเขาว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยอยากจะแต่งงานกับฉันงั้นฉันจะไม่เซ็นสัญญานี้นะ แล้วเราก็มาดำเนินการทำวีซ่ากันเลยไหมเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ว่าเราอ่ะจะได้วีซ่าตัวนี้แล้วฉันจะแต่งงานกับเธอเลยอะไรเงี้ยแต่ในหัวเราอ่ะเราต้องไวนะเราคิดแล้วแหละว่าแบบเดี๋ยวพอขอปุ๊บเราก็ต้องรู้แล้วแหละเพราะเรามี step แล้วเรามีเตรียมเอกสารให้หมดแล้วใบรับรองทรงรับรองสดรายละเอียดต่างๆคือเราเตรียมให้หมดแล้วอะไรเงี้ยท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาก็โอเคเขาบอกว่าเขาเชื่อเขา ศรัทธาและเขามั่นใจในตัวแมวนะคะว่าแมวเนี่ยจะไม่ทำให้เขาผิดหวังแน่นอนนะคะและแล้วนั่นก็เป็นการตัดสินใจที่แมวเนี่ยมาสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมาเจอเขามาเอาเอกสารของอาดี้นะคะจากสวิสนะคะไปแต่งงานที่เมืองไทยแต่ตอนนี้ขึ้นมานั้นนะคะแมวก็บอกเขาว่าเนี่ยเราดำเนินการนะคะเราคุยกันเรื่องเอกสารไปแล้วเรียบร้อยนะเธอไม่อยากจะมี moment ที่เป็น moment ประทับใจหรอเพราะว่า ในชีวิตนี้เนี่ยเธอก็คงจะไม่ได้ขอใครแต่งงานง่ายๆแล้วตัวฉันเองก็คงอาจจะไม่ได้แบบมีใครมาขอฉันแต่งงานอีกแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าฉันแต่งงานกับเธอก็คือจบดังนั้นเราควรนะที่จะแบบมี moment ที่หวานมี moment ที่แบบเราคุยกันเมื่อไหร่เราก็จะ happy เกี่ยวกับ moment นี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแมวให้การบ้านเขาไปแค่นั้นแล้วเขาก็ไปคิดเองค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาควรทำยังไงสุดท้ายแล้วเขาก็ขอแมวแต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก่อนที่แมวจะบินมาขอวีซ่าที่สถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ที่เมืองไทยนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะที่แมวเอามาแชร์ให้กับทุกๆคนฟังนะคะใครที่ อยากจะให้ผู้ชายขอแต่งงานไวๆนะคะก็ลองเอาไป adapt apply ใช้กันดูนะคะส่วนใครที่คิดว่ามันอาจจะยากไปนะคะก็ลองวิเคราะห์นะคะคู่ของเรานะคะว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยวิเคราะห์เขาได้แล้วนะคะมันอาจจะทำให้เราเนี่ย happy นะมีความสุขแล้วก็ตัวเขาก็มีความสุขได้เหมือนแมวเนี่ยแมวคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แมวทำไปแผนการที่แมวคิดมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้แมวกับเขาเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วเราก็ happy มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วแมวเนี่ยก็มาเล่าให้เขาฟังว่าเธอฉันเนี่ยมีแผนการนะจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ท้ายที่สุดแล้วอาดี้เขาก็ happy นะเขาบอกว่าคือเขาต้องขอบคุณแผนการนั้นจริงๆที่ทำให้เราเนี่ยได้มาอยู่กันเร็วขึ้นนะคะเราได้มา ดูแลกันเร็วขึ้นนะคะแล้วเราก็ได้มาสร้างครอบครัวด้วยกันเร็วขึ้นนะคะและนี่ก็คือเทคนิคของแมวค่ะ อายจังเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคอะไรเจ๋งๆมาเล่าให้กันฟังได้นะคะมาแบ่งปันข้อมูลกันนะคะแล้วก็ใครที่มีคำถามนะก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแมวจะมาตอบนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องเทคนิคเรื่องความรักหรือว่าอาจจะไม่ใช่ เรื่องการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยคือเป็นทุกเรื่องเลยถ้าเกิดคุณดูอยู่แล้วคุณคิดว่าแมวอาจจะช่วยคุณได้หรือว่าแมวสามารถที่จะตอบคำถามคุณได้นะคะเขียนมานะคะแล้วก็วันนี้ เรา ไปเที่ยวเมืองนูชเตนกันต่อค่ะ My dear ค่ะ Let's we go in the city and watching the sea and walking around about the Neuchâtel lakes.
ใช่ครับ
โอเคไหมคะ
Let's go ครับ
โอเคค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แมวกับอาดี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์แล้วก็กดติดตาม
กดไลค์กดติดตาม
กดไลค์กดติดตามไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แมวจะเอาเรื่องราวอะไรมาเมาส์มอยกันนั้นนะคะ ฝากทุกๆคนติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Time to say goodbye ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจากรัฐนูชาเตล See you next time.